โอเค เราต้องลงไปด้านนี้ก่อน เอ้ย นี่ ไปนี่ดีกว่า ตอนนี้ตอมก็ออกมาจากเต็นท์ที่เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายรูปไว้ไหมคะ
ถ่ายถ่ายดิ โทรศัพท์ล่ะ
กับเธอไง
เอาเอาดิ เราก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดู ผาหมากดู
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศ ยามเย็น บน วังกวาง ที่ภูกระดึงนะครับ ดูดิ เต็นท์แน่นมากเลย ถือเอาไป ดูดิครับ
ไม่ใช่เอาหมดเหรอ
อือฮึ แล้วตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ฮะ
เราจะไปไหนกัน
ไปดูพระอาทิตย์ตก
ที่
ไหนอ่ะ
ผาหมากดู
ผาหมากดู
เป็น
อ้าวเราผ่านนกแอ่นล่ะ
ระยะทาง หานกแอ่นพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ ระยะทาง สองกิโล โอเคแล้วเจอกัน เนี่ยมันบ่สวยย้อนที่มันเป็นหมอกมนๆอยู่ พระอาทิตย์ตกก็บ่งามครับเป็นแบบนี้เธอ เชื่อกัน เราก็มาถึงผาหมากดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนก็มารอเต็มเลยนะดูดิ คนมารอเต็มเลยครับทุกคน ดูดิ ตามร้านค้าไง คนเยอะมาก ยังมาอีกเรื่อยๆนะเนี่ย มาจากหน้าผาด้านนู้นก็อีกเยอะเลย คนมาดูรอพระ
ถ่ายรูป
พระอาทิตย์ตกนะ
เอาไปไหน
ที่ผาหมากดูก จับจองที่
ตรงนี้ไหมเธอ เธอนั่งตรงนี้ไหม
มินิทเมด ที่ผาหมากดูก สี่สิบบาท กินอยู่ กินได้สอง สอง
สองอึก
สอง <laughs> หมดเลย
อ๋อขอถ่ายรูปอยู่
เยี่ยม คนมานั่งรอ
ยาน่ะเอามาแต่ว่ามันก็ต้องตอนเย็น
ดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูกเต็มเลยนะครับ ดู
ไหนชุดใหม่ไอ้แทนเอามาดูมันไปไสแล้ว แทนแทน เดี๋ยวนี้เป็นเกเรเนาะ จบ
กำลังจะตกแล้ว
แล้ว
นี่ไปแล้วนะ ลงผ่านเมฆ
Again.
พอผ่านเมฆแล้วมันก็จะเข้า
Goodbye
หมดไปอีกวัน
Mister ผ่านไปอีกวัน
หมดไปอีกวัน
กับชีวิตคนอย่างฉัน
ผ่านไปอีกวันกับการเดินทั้งวัน
และพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินอีกทั้งวัน
แน่นอน ดูคนมา ดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูก เต็มยาวเลยตามหน้าผาเลยครับ สวยไหมเนี่ย
เอา สอดลงมา
ไม่ มันเป็นเมฆเฉยๆ
ตกใจ ตอนแรกนึกว่าเอ้าเป็นภูเขาเหรอ
ไม่ ที่จริงมันยังไม่ตกในเส้นเส้นภูเขามันอยู่ข้างล่างนะ ตกแล้ว ตกแล้ว
See you next time.
คนก็ เริ่มเดินกลับ ที่พักแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมืด ถึงนู่นก็จะประมาณ ก็จะประมาณ หกโมง หกโมงจะทุ่มได้เนาะ ไม่ ไม่อันนี้ครับ คนกำลังเดินกลับแล้วครับ โอ้ ไม่ตอนนี้เฮ้ย จะลิฟต์แล้ว
แสงแดดหนาว
จะลิฟต์แล้ว ดูครับ
อืม
ไปแล้ว คนกลับแล้ว บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ กลับ เราจะ เดินกลับแล้วนะครับทีนี้ พระอาทิตย์ก็ตกลงเรียบร้อยแล้วดูดิ พระอาทิตย์ตกแล้วเราก็จะเดินกลับ
อยู่กับเธอได้ไหม
เราจะเดินกลับอีกกี่กิโล
สอง
สองสอง
ใช่ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
<laughs>
เพราะคนเยอะ
ไปกินหมูกระทะกัน
หมากระทุ น่ารักไหม
น่ารัก
อยากถ่ายอันนี้อ่ะ อยากถ่ายกับอันเนี้ย
เอาดิ
เธอถ่ายกับอันนี้หน่อย เออเดี๋ยวฉันไปเอง
หนึ่งสองสาม
มาใกล้ๆหน่อย นะ
ครับ กลับกัน
กันจะได้
เย็นเย็น
อยากใช้ไฟฉาย
โอ้คนมาจากทางผาลมสักก็เยอะเลยนะครับ กลับกันแล้ว พระอาทิตย์ตกแล้วคนก็เริ่มทยอยเดินกลับกัน
ไม่ชอบกับคู่
นี่ถ่ายในนี่คนเยอะๆ สวย หัน
หึ
หันก็มาถ่าย
อะไร
ไม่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 
ฮะ
ถ่ายคนเยอะๆเลย
อะไร
ดูหมอกลงนั่นข้างใน คนเต็มเลย เริ่มปรับโทนสีเลยนะ
อืม
ถึง มันจะมืดสักเท่าไหร่
นะ
แต่กล้องก็ยังเห็น หมูกระทะภูกระดึง ว้าว น่าอร่อยมาก เธอชิมน้ำจิ้มแล้วเป็นยังไง น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อย อร่อย อืม
เราตรงนี้เนาะ
ผมเห็นใส่ใบใบใบอะไรครับ
กัญชาครับ กัญชา
เป็นชา
มันมันไม่กัญชาครับไม่ใช่กัญชานะครับ
อ๋อเหรอครับ
<laughs>